รถตู้ commuter เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ปี 2018 เป็นรถหน่วยงานราชการครบสัญญาเช่ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ใครหาอยู่นะเลขไมล์เพียงแค่ 130,000 โลเท่านั้นนะครับ เช็คประวัติที่มาที่ไปของรถได้แน่นอนนะครับ และรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปเต็มกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ พบกับผมดิ่งเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถตู้ commuter นะครับเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นปี 2018 นะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจครบสัญญาเช่านะครับ ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังหุ่นยนต์ใหญ่นะครับ3ที่นั่ง3แถวแถวละ 3 ที่นั่งมาแล้วนะครับ คันนี้นะครับสามารถเช็คประวัติรถได้แน่นอนนะครับ เป็นรถหน่วยงานราชการนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ และข้อดีนะครับเขาได้รับการเช็คระยะ service ที่ศูนย์เนี่ย เป็นประจำนะครับ ต่อเนื่องไม่มีขาดเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยอย่างที่แจ้งไปนะ โครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานนะครับ เป็นรถปี 2018 นะ คันนี้เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 130,000 โลเท่านั้นเองนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับอ่ะมาชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวผมไล่จากด้านหน้าให้ลูกค้าได้ชมพร้อมกันนะครับ คันนี้นะฮะเป็นรถปี 18 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับโคมไฟหน้าเดิมๆใสๆกริ๊งๆอย่างนี้เลยนะฮะไม่มีเหลืองไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีร้าวนะโคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับนี่นะฮะเปิดพาให้ชมทุกซอกทุกมุมนะ เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยแล้วกันนะนี่อ่ะมาดูที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะแก้มนะครับ เดิมๆนะโคมไฟหน้าเดิมๆนะครับ นี่นะฮะของแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ นี่รถเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับอ่ะ ไล่เรียงลงมานะครับสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะครับ น้ำยา coolant นะครับ สีชมพูนะ นี่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับน้ำยาแอร์นะครับ ไม่ล้มไม่เอียงนะ สวยๆ ใสๆกริบๆแบบนี้เลยนะฮะ mark QC สีเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกตำแหน่งนะลูกค้านี่นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตนะ ฮะว่ารถเนี่ยไม่มีชนมานะครับ เพราะว่าถ้าชนเนี่ยเปลี่ยนหรืออะไรเนี่ย mark QC สีมันจะหายนะครับ นี่ฮะ ตรงไม่มีร่องรอยการแกะการงัดการแงะนะครับนี่อ่ะนี่ครับหัวน็อตหน้าขวานะครับ เดิมๆนะครับ ซีลเดิมๆนะ ติดนิ่มๆนะครับปั๊มนูน toyota อยู่ครบทุกส่วนครับลูกค้านะนอกจากที่ จะไปเช็คประวัติรถที่ศูนย์ได้อยู่แล้วเนี่ยเราพาชมรายละเอียดก่อนนะครับ ว่ารถสภาพอย่างนี้นะครับ และพร้อมให้ลูกค้าเช็คประวัติที่ศูนย์ได้ด้วยนะครับ รับประกันแท้เดิมโรงงานทุกจุดนี่นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับสองเส้นใหญ่ๆ สวยๆ งามๆ เงาเงาๆ ปิ๊งๆ อย่างนี้เลยนะครับ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วยนะครับ ร่องรอยขีดข่วนเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะฮะก็คือขัดเคลือบเนาะนะครับ ส่วนมากรถเราเนี่ยคัดเกรดมาอยู่แล้วนะ เราขายตามสภาพ แต่ว่าบางจุดอะไรเนี่ยเราเก็บให้นะ เอาให้แบบเนียนกริบๆเลยนะอ่ะมาชมกันที่หน้าซ้ายแล้วกันนะครับซุ้มล้อหน้าซ้ายนะครับ เดี๋ยวพาชมทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีปะไม่มีผุนะครับลูกลงลูกยางลูกหมากอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คนะ QC นะครับ สี QC แต้มเดิมนะครับนี่ฮะสภาพรถได้ไปเนี่ยพร้อมใช้จริง ๆ นะลูกค้าเดิมๆนะ สวยๆกริบๆเดิมๆนะครับ เช็คประวัติที่มาที่ไปรถได้นะครับอ่ะคันนี้นะครับได้เป็นม่านด้วยนะ อันนี้ถอดซักให้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาใส่ให้นะครับ แผงประตูสวยๆเดิมๆนะครับร่องรอยขีดข่วนไม่มีนะครับ ไม่มีการไขการงัดการแงะนะครับ ประตูนะ แสดงว่าประตูก็ไม่เคยโดนชนมาครับ นี่เดิมๆนะครับ ไม่มีตกร่องนะครับ ปิดสนิทเลยนะครับ เนี่ยฮะอ่ะนี่มาดูดีกว่านะคอนโซลกลางสวยๆใสๆไม่มีร่องรอยขีดข่วนไม่มีการงัดการแงะนะ เดิมๆลูกค้าได้ไปสบายใจแน่นอนนะครับ สวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะ ได้เป็นเบาะหนังสีเทานะ สีเทานะ เบาะฟูๆตึงๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีปรินะฮะนี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์กันรอยใสนะ อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คอยู่เนาะนี่นะครับโอ้โหเรียงสวยๆใสๆแบบนี้เลยลูกค้านะฮะกลมๆกริบๆนะ เม็ดอาร์คนะครับ นี่ เปิดให้ดูกันทุกซอกทุกมุมนะครับ เปิดให้ดูกันทุกซอกทุกมุมนะ เหมือนลูกค้ามาดูเองเลยนะครับ พาดูกันทุกซอกทุกซอกทุกมุมนะครับอ่ะไล่เรียงมานะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์ครางน้ำฝนนะ จากหน้ายันท้ายเนี่ย อยู่ครบนะครับ เรียงเป็นแถวเลยผมบอกเลยนะฮะอยู่ครบแน่นอนนะฮะเนี่ยฮะรถไม่เคยนอกจากไม่เคยชนเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาล้มลงข้างลงคลองใช่ไหมรางน้ำฝนเนี่ยมันจะล้มนะ เวลาทำคืนว่าเม็ดอาร์คมันหายหมดเลยนะครับอ่ะนี่โอ้โหนะครับน่าใช้มากนะ เป็นเบาะหนังหุ่นยนต์นะครับ ไม่มีหัวหมอนนะครับ แต่เขาทำเป็นพนัก รับต้นคอมาให้นะ มีพนักเท้าแขนทุกที่นั่งนะฮะ มีที่วางแก้วหลังเบาะนะครับ ด้านหน้าคอนโซลกลางมีมินิบาร์มาให้นะครับ ที่วางแก้ววางเอกสารวางกระเป๋าได้อีกนะ ภายในสะอาดสะอ้านนะลูกค้านะ นี่ครับ เบาะฟูฟูตึงๆนะครับ เบาะหนังหนามากนะ ลูกค้าได้ไปเนี่ยโอ้โหพร้อมใช้เลยนะ สภาพภายในครับฝ้าสะอาดสะอ้านนะครับแอร์ออกทุกจุดเย็นทุกตัวนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนรับรถผม QC ให้อีกรอบหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างระบบไฟระบบแอร์นะครับ เครื่องเกียร์ผม QC ให้หมดนะนี่ฮะสภาพพร้อมใช้จริง ๆ นะครับสำหรับรถตู้นะครับ commuter คันนี้นะ 3.0 ดีเซลนะครับ ปี 2018อ่ะ มาชม โครงสร้างกันต่อนะครับ ไล่จากด้านล่างเลยนะครับ สติ๊กเกอร์กันรอยใสนะครับ จะต้องเป็นสติ๊กเกอร์กันรอยใสนะ ยังอยู่ดีนะ ถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยแสดงว่ามีการสาดสีมาแล้วนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่นะครับ ครบนะฮะ นี่ฮะยันด้านบนเลยนะ สติ๊กเกอร์กันรอยยังอยู่นะครับนี่ มาที่ฝั่งบานสไลด์เห็นไหมฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คข้างกรประตูอยู่ครบนะครับคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่เราพาชมทุกซอกทุกมุมนะ ลูกค้าได้ไปสบายใจได้เลยนะครับ บานสไลด์นะครับ ปิดง่ายๆหนึบๆแบบนี้นะครับร่องตรงไม่เคยชนมานะครับ เพราะถ้าเคยชนมาเนี่ยมันจะฝืดๆฝืนๆหน่อยนะครับ นี่ confirm ด้วยการเช็คเสียง นะ ซาวเสียงนะ นี่ ดังกังวานเป้ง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 อย่างนี้เลยสีบางเดิมรอบคันนะเหลี่ยมคมสันตัวรถนะแทบไม่มีลักยิ้มไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับคันนี้รถปี 2018 นะ สนนราคา แจ้งให้เลย 789,000 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ทำรถมาแล้วให้นะฮะเอาใจ FC แน่นอนนะอ่ะชม ซุ้มล้อหลังกันบ้างนะครับ นี่ให้ชมทุกซอกทุกมุมนะ ลูกค้า เปรียบเสมือนมาดูรถด้วยตัวเองเลยนี่นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีปะไม่มีผุนะนี่นะครับล้อยางอะไหล่มีมาให้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ได้ยางปี21นะลูกค้า ดอกยังเหลือเยอะๆนะครับ เลขไมล์อย่างที่แจ้งไป 130,000กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ สภาพโดยรวมฝาท้ายนะครับ ดูจุดสังเกตได้เลยนะ ท้ายเนี่ยจะโดนเขาเรียกเหม่งใช่ไหมเหม่งจะถอยชนนะฮะก็จะมี ลักยิ้มมีอะไรกันเนี่ย อันนี้เนี่ยแสดงว่าดูแลรักษาดีนะครับ คนขับนะครับระวังนะครับนี่ฮะ อ่ะเปิดให้ดูนะฮะนี่ครับโช้คยังแข็งแรงนะฮะโช้คฝาท้ายยังแข็งแรงนะครับ ขึ้นได้สุดนะฮะนี่ไม่เพราะว่าฝาท้ายเนี่ยหนัก 300 โลได้นะลูกค้าซีลโช้คไม่แตกนะครับ ไม่แตกนะ สวยๆใสๆใช้ ได้ยาวๆเลยนี่ได้ไปคุ้มค่าลูกค้าไม่ต้องไปเก็บงานอะไรนะครับ อันนี้ก็จะมีแค่เดี๋ยวผมต้องล้างสปาให้อีกทีนะ อาจจะมีคราบนะครับ หยากยงหยากไย่นะฮะ แต่ว่าได้แท้เดิมนะ ลูกค้าได้แท้เดิมนี่มาถ่ายให้ดูเรียวๆเลยโคมไฟแท้เดิมนะครับ ไฟท้ายยังแท้เดิมอยู่นะ ไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวไม่มีน้ำค้างเข้าแน่นอนนี่กันชนท้ายนะ ข้างกลอนประตูเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะนี่ พาซูมพาชมกันจุดสังเกตนะ ว่ารถแท้เดิมเป็นยังไงเราทำให้ดูอย่างนั้นเลยนะฮะนี่ฮะปิดเนิบๆแบบนี้นะครับ กระจกโตโยต้าเดิมแท้ทุกบานนะครับอ่ะมาที่ฝั่ง หลังขวา โอ้โห เสียงใสเพราะมากลูกค้านะสีบางเดิมรอบคันนะครับ เหลี่ยมคมสันตัวรถเนี่ยเดิมๆนะ ไม่มีลักยิ้มเลยนะฮะอ่ะ ซุ้มล้อหลังขวากันบ้าง พาชมนี่นะฮะ ได้ไปเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยนะ เราพาชมรอบคันนะครับ นี่ฮะ ซูมให้เห็นใกล้ๆชัดๆนะ เรียวๆเลยนะครับโอ้โหสวยๆใสๆแบบนี้นะครับจุดสังเกตนะสติ๊กเกอร์ กระจกเดิมโตโยต้านะครับปี 18 จะไม่มีช่องหน้าต่างตรงนี้แล้วนะนี่ได้เป็นบานเรียบยาวนะฮะนี่นะครับอ่ะมาดูที่หน้าขวากันบ้างนะครับอ่ะซุ้มล้อหน้าขวาหน่อยนะ นี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมลูกค้าเห็นไหมฮะ ลูกยงลูกยางหัวชงหัวโช้คนะ ไม่มีปะไม่มีผุเดิมๆแท้ๆนะครับใช้งานอีกยาวๆได้ไปเนี่ยพร้อมใช้พร้อมทำงานเลย นะครับ สวยๆใสๆกริบๆแบบนี้ <coughs> อ่ะ นะครับ ม่านนี่ผมถอดไปซักให้ นะครับม่านถอดไปซักให้ม่านมีให้รอบคันนะอันนี้ถอดไปซักเก็บงานให้แล้วนะครับเนี่ยฮะ สวยๆใสๆกริบๆนะไม่มีร่องรอยงัดแงะขีดข่วนนะครับ อ่ะดูน็อต นะครับหัวน็อตแท้เดิมนะน็อตไม่ขยับนะลูกค้านี่เราพาชมกันอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ สวยๆใสๆกริบๆนะสติ๊กเกอร์เติมลมยางยังอยู่นะครับ นี่ นะครับแท้เดิมนะนี่เม็ดอาร์คนะ ไล่เรียงมานะครับพาชมรอบคันนะครับเห็นไหมฮะ เรียงเป็นตับเลยสวยๆใสๆนะครับคมๆกริบๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะกระดูกงูที่นี่เราพาชมอย่างนี้เลยนะฮะเบาะคนขับฟูๆตึงๆนะครับ พวงมาลัยปรับได้นะครับปรับขึ้นลงได้นะคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ5 speed นะฮะ นี่อ่ะมาชมเลขไมล์กันหน่อยนี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดสวยๆเลยนะเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ 135,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ มาชมตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะมาชมตัวเครื่องกันนะครับว่าสภาพเครื่องเนี่ยสตาร์ทมาชึ่งเดียวติดเนี่ย สภาพเครื่องเป็นไงนะ นี่ พาชมทุกซอกทุกมุมนะ ลูกค้าใครหารถไว้ใช้งานนะครับ สามารถทักเบอร์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ หรือ request มาที่ผมดิ่งเพชรยนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผม ทำรีวิวอย่างเงี้ยให้ลูกค้าดูนะ ไม่ต้องเดินทางมาดูเองก็ได้ หรือใครอยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ เสรีไทย 68 ได้เลยนะครับ นัดหมายมาได้เลยนะครับ request มาที่ผมดิ่งเพชรยนต์ได้เลยนะครับ สภาพเครื่องแห้งๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องแว็กไม่ต้องฉีดน้ำยาเอามันเอาเงานะ นี่เราให้ดูสภาพแห้งๆเดิมๆนะ ไม่ต้องล้างนี่เห็นถ้ามีคราบเนี่ยมันจะเห็นเลยนะอันนี้แผ่นพงแผ่นเพจอยู่ดีอยู่ครบนะครับ เครื่องนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะ มาร์ค QC สีเดิมนะครับ หัวชงหัวฉีดอยู่ครบนะฮะลูกค้า รถอย่างที่แจ้งไปนะ รถได้รับการ service เข้าเช็คระยะที่ศูนย์โตโยต้าประจำนะ สามารถเช็คประวัติได้นะครับ เช็คประวัติได้นะ นี่ฮะ เราพาชมอย่างนี้ทุกซอกทุกมุมนะ ใครหาอยู่นะครับ รถตู้ปี 2018 นะครับ ได้เป็นเบาะหนังหุ่นยนต์ใหญ่ 9 ที่นั่งนะครับ รวมด้านหน้าอีก 2 เป็น 11 ที่นั่งแบบนี้นะ สภาพพร้อมใช้พร้อมทำงานทำเงินแน่นอนนะครับ เลขไมล์130,000 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอแน่นอนนะครับ สนนราคาเหลือเพียงแค่ 789,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับ บริการไฟแนนซ์ ถึงบ้านถึงที่นะครับ ใครไม่สะดวกมารับรถเอง เรามีบริการรถสไลด์นะครับ ถึงบ้านเช่นเดียวกันนะครับ เป็นกังวลกลัวจะออกไม่ได้ หรือติดขัดเรื่องปัญหาอะไรนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือ request มาที่ผมดิ่งเพชรยนต์นะ จัดให้สวยๆนะครับ มี โปรโมชั่นให้แน่นอน ช่วยให้ลูกค้าออกรถได้แน่นอนนะครับ ก็ยังไงใครหารถอยู่นะ แวะมาดูที่เพจเพชรยนต์เราก่อนนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางเพชรยนต์เรานะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะมีญาติสนิทมิตรสหายที่ต้องการจะใช้รถนะครับ หรือในอนาคต อาจจะออกเองอย่างนี้นะครับ จะได้เปรียบเทียบหรือว่าสอบถามข้อมูลกันนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับก็โอเคนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ยังไงก็ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ